ใจเอ๊ะเคาะตรงไม่เปิดวะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาชมรีวิวงานติดตั้งโช้คปิดเปิดฝาท้ายอัตโนมัติ Mitsubishi Pajero Sport กันนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ที่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไฟส่องสว่างสีส้มโทนเดียวกับ ตัว สวิตช์ตัวอื่นนะครับ สามารถกดปิดเปิดได้จากสวิตช์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกระบอกโช้คที่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นี่ข้างขวาครับ ส่วนนี้ข้างซ้ายครับ เป็นรุ่นท็อปสุดครับกลอนดูดบนทำให้การปิดนิ่มนวลมากยิ่งขึ้นครับ เบ้ามือจับตรงรุ่นที่เราเปลี่ยนให้ใหม่ครับ มีสวิตช์กดปิดฝาท้าย Control เปิดเดิมครับของตัวรถ การสั่งงานด้วยรีโมทกุญแจครับ กดที่ตัวคลายล็อกรถครับค้างไว้ พอมีเสียงที่ฝาท้ายแล้วปล่อยได้เลยครับ สั่งงานเปิดก็เช่นเดียวกันครับ กดที่ตัวคลายล็อกรถครับค้างไว้ ฟังก์ชันเสริมครับเซ็นเซอร์เท้า สามารถสั่งงานได้ทั้งปิดและเปิดเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวผมจะทำการล็อกรถนะครับ เพียงแค่เรามีกุญแจอยู่ใกล้คีย์เลสของฝาท้ายตัวหลัง ก็สามารถ เตะสั่งงานได้นะครับ ประตูทั้ง4บานก็จะคลายล็อกรถแล้วก็ฝาท้ายก็จะเปิด คันนี้มีระบบกันหนีบครับ เมื่อโดนสิ่งกีดขวางครับฝาท้ายก็จะ เด้งขึ้นปกติ โอเคครับ ขอจบการรีวิวแค่นี้ ขอบคุณครับ